ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาหน้าตอบหน้าโทรมหน้าคล้อย แก้มตก ไม่ว่าเราจะเกิดจาก การที่เราแก่ตัวลง หรือผ่าตัดเอาสารแปลกปลอมออก พวกนี้ก็จะทำให้แก้มเราตอบลงโทรมลงคล้อยลง วิธีการผ่าตัดเบื้องต้นโดยทั่วไปก็อาจจะเริ่มต้นขึ้นจากวิธีแรกก็คือการฉีดสารเติมเต็ม หรือที่เราจะเรียกว่าฟิลเลอร์ ก็เป็นสารที่สังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อเติมเต็มส่วนที่ มันบุ๋มไปมัน volume loss ไป แล้วก็สามารถยกกระชับแก้มได้บางส่วน อันนี้ก็ดีก็คือไม่ต้องพักฟื้น วิธีที่สองก็คือฉีดไขมันตัวเราเอง ซึ่งวิธีนี้ก็จริงๆก็หลักการคล้ายๆกับฟิลเลอร์ แต่ว่าเป็นสารธรรมชาติของตัวผู้ป่วยเองนั้นก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง และยังเคลมว่าได้ในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพผิวหนังเนื้อเยื่อบริเวณที่เราฉีดไขมันเข้าไปด้วย เพราะบางคนก็บอกว่าในไขมันก็มีสเต็มเซลล์อยู่บางส่วนอยู่แล้วที่อยู่อาศัยอยู่ในเซลล์ไขมัน หลังจากที่เรารักษาวิธีที่หนึ่งที่สองแล้วแก้มอาจจะยังคล้อยอยู่มาก ก็อาจจะใช้วิธีร้อยไหมหรือ thread lifting ก็คือใช้ไหมร้อยยกกระชับขึ้นไป ก็วิธีนี้ข้อดีก็คือยังไม่ใช่การผ่าตัดที่ใหญ่อะไร การบวมการอะไรเนี่ยก็น้อย ทำแล้วก็สามารถที่จะไปทำงานได้เลย แต่ผลเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ยืนยาวนานนัก ขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าของแต่ละคน วิธีการ thread lifting หรือการร้อยไหมนี่จริงๆก็อาจจะเทียบได้กับการใช้เครื่องเลเซอร์ยกกระชับต่างๆ ว่ายกกระชับแก้ม อาจจะเป็น Ulthera HIFU Thermage หรือเครื่องที่อยู่ในกลุ่มยกกระชับทั้งหลายได้ ส่วนวิธีสุดท้ายเนี่ยก็คือวิธีการผ่าตัดดึงหน้า ซึ่งวิธีเนี่ย ก็เป็นเรียกว่าอาจจะเป็นคำตอบสุดท้ายของพวกหน้าย่นหน้าโทรมหน้าคล้อย ก็คือการผ่าตัดดึงหน้า ได้ผลค่อนข้างดีมาก แล้วก็ข้อเสียคือเป็นการผ่าตัดใหญ่ แล้วก็ต้องมีระยะการพักฟื้นนาน ผลก็อยู่ได้ยืนยาวขึ้นอยู่กับสภาพเนื้อเยื่อของแต่ละบุคคลและ ก็โดยทั่วๆไปหลักเกณฑ์คร่าวๆในการรักษาหน้าตอบหน้าโทรมหน้าคล้อยก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ประการนี้ ประมาณนี้ครับผม